สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเราจะนำเสนอความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลให้ได้ฟังกันทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภาบ้านกกอกแฟนคลับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ คิดเหมือนกันไหมว่าลุงพลกับครูปรีชานั้นต่างกันเราไม่อยากให้เอาครูปรีชามาร่วมด้วยใครเห็นด้วยไหมนะครับภายหลังที่โพสต์นี้นะครับถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับจำนวนมากได้ให้ความสนใจนะครับและได้แสดงความคิดเห็นนะครับต่อสิ่งนี้เป็นจำนวนมากลองฟังกันดูนะครับคนแรกนั้นบอกว่าแค่ชื่อครูก็ไม่อยากได้ยินอย่าเอามายุ่งกับลุงเด็ดขาดครูไปให้พ้นเลย คนถัดมาบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีใครเขาจะเอาครูปรีชามาร่วมงานหรอกค่ะเขาคงจะพูดขึ้นมาเฉยๆเพราะลุงพลกับครูปรีชามันต่างกันนะคะ อย่างกับฟ้ากับเหวความคิดเห็นส่วนตัวนะคะคนถัดมาบอกว่า ใช่ครูปรีชาความจริงก็คือความจริงแต่ของครูปรีชาไม่มีความจริงเลยคนถัดมาบอกว่าถ้าเอาครูปรีชามาคู่กับลุงพลจะเลิกติดตามลุงพลเลยนะไม่เอาไม่เอาคนถัดมาบอกว่า ครูปรีชาศาลได้ตัดสินแล้วว่าลอตเตอรี่เป็นของหมวดจรูญและกำลังมีคดีต่อโดยหมวดจรูญนั้นฟ้องกลับคดีก็ยังไม่จบส่วนลุงพลนั้นเป็นคนที่แม่สาสงสัยคนเดียว ยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาหรือเป็นผู้ต้องสงสัยหรือโดนหมายเรียก หมายจับ และนานาอะไรทั้งนั้นคนธรรมาบอกว่า เห็นด้วยจ้าถ้าวันไหนเอาครูปรีชามาวันนั้นลุงพลจะหมดศรัทธาเลยจ้าคนธรรมาบอกว่า เห็นด้วยไอ้ครูมันอยากได้ของคนอื่นจนศาลตัดสินว่า ไม่ใช่ของมันยังจะหน้าด้านมาเล่น MV อีก คนธรรมาบอกว่า ครูปรีชาเห็นแก่ได้ของของคนอื่นส่วนลุงพลนั้นซื่อเกินไป ไม่เห็นด้วยบวกหนึ่งค่ะ ครูน่าจะไปอยู่ฝั่งแม่สานะ เล่ห์เหลี่ยมเยอะอยู่ด้วยกันเหมาะสมใครคิดแบบเราบ้างฮ่าฮ่าอย่ามาอยู่ฝั่งลุงเลยจะดึงให้ลุงนั้นตกต่ำไปด้วยคนถัดมาบอกว่าอย่าอย่าขอร้องละ อย่าเอาผ้าขี้ริ้วมาเช็ด หน้ามันจะเลอะเทอะไปใหญ่ อย่าเอาครูขี้ช่อมามั่วกับลุงพล ไม่เอานะขอร้องไม่อยากถอนตัวจาก FC ลุงพล บอกตรงว่าเกลียดครูนี้มากๆคนถัดมาบอกว่า ใช่ค่ะอย่าอย่า เอาแบบ พอเพียงสบายใจหลายๆเรื่องน้องเอาที่เราสบายใจจ้าน้องพล น้องแตนคนถัดมาบอกว่า ไม่ต้องเอามาหรอกความคิดคนละอย่างการกระทำก็คนละอย่างครูปรีชาจิตใจสกปรก คนต่อมาบอกว่าใช่แล้วไม่เหมือนหมอปลากับเจ๊อุ๊บเนอร์ นั่นน่ะ จริงใจถึงพริกถึงขิงเลยคนต่อมาบอกว่า ใครต้นคิดนอ คนละคนเลย อย่ามาเลยครูความจริงคือความจริงที่เมืองกาญจน์เถอะครูคนต่อมาบอกว่า คิดว่าเป็นแผนของคนไม่หวังดี รวมหัวกันแกล้งลุงพลเพื่อให้ภาพพจน์นั้นของลุงนั้นออกมาไปในโลกอินเทอร์เน็ตว่าลวงโลกเหมือนครูปรีชามากกว่า ทุกอย่างมันคือแผนการของฝั่งอยากพังลุงพล คนสร้าง MV นี้คือคนของฝั่งใครหรือเปล่าแฝงตัวมาอยู่ฝั่งลุงพลไงคนต่อมาบอกว่า คงคิดว่าไม่มีใครอยากได้ครูปรีชาหรอกค่ะ คนอื่นเยอะแยะทำไมไม่เอามาเขาก็อีกแค่เพลงเดียวไม่ต้องเอามาร้องก็ได้ถ้าเอาแกมา เล่นด้วยนะจะไม่มีใครกดไลค์ให้เลยนะคะคนต่อมาว่าเห็นด้วยค่ะไล่ๆไปไกลๆปล่อยให้ครูปรีชาไปหาที่ยืนใหม่อย่ามายืนข้างลุงพลเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความรู้สึกนะครับของทางแฟนคลับลุงพลนะครับที่ได้แสดงความคิดเห็นกันนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเผยอาชีพเก่าลุงพลว่าแล้วทำไมพูดจาฉะฉาน ล่าสุดนะครับมีแฟนคลับลุงพลนะครับได้โพสต์ข้อความระบุว่า แววความปังของลุงพลนั้นมีมานานแล้วลุงพลเคยเป็นตัวแทนขายกิฟฟารีน นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวนะครับคุณจินตลาตอบชัดๆนะครับทำไงหลังโดนถามนะครับถ้าสรุปลุงพลเป็นคนร้ายในคดีน้องชมพู่หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะครับอย่างคุณจินตลาภูลลาภได้ชวนลุงพลหรือชัยพลวิภานะครับมาร่วมร้องเพลงเต่างอยและมีผู้ให้ความสนใจกับเพลงดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะครับจนยอดเข้าชมทะลุ8ล้านวิวเลยนะครับ ล่าสุดนะครับลุงพลและป้าแต๋นนะครับพร้อมด้วยจินตลานะครับมาร่วมถ่ายมิวสิกวิดีโอและบันทึกเทปรายการที่สถานีโทรทัศน์อัมรินทร์ทีวีนะครับ HD ช่อง 34 ย่านอรุณอัมรินทร์นะครับจากนั้นเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับถึงกระแสเพลงดังกล่าวนะครับเมื่อถามว่าจินตลาก็โดนกระแสไปด้วยเหมือนกันในการชวนลุงพลมาร่วมงานนะครับคิดอะไรถึงชวนลุงพลนะครับคุณจินตลาตอบว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำเพลงร่วมกันคือตอนแรกๆนั้นเกิดขึ้นจากที่มีงานไหว้สาพญาเต่างอยในวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาที่เราวางแผนกันกับผู้ใหญ่ทุกปีที่เราไปแต่เผอิญทางผู้จัดงานของเรานั้นอยู่บ้านใกล้ลุงพล
ท่านไปถ่ายรูปกับลุงพลแล้วรูปมันเด้งขึ้นมาแล้วก็พูดว่าลุงพลกำลังดังเชิญลุงพลมางานไหว้สาพญาเต่างอยดีหรือไม่ เพราะว่าเราไปร้องเพลงที่ไหว้สาก็บ่อยแล้วคนจะเบื่อเราไป 6-7 ครั้งแล้วถ้าลุงพล มานะแฟนเพลงคงจะมาเยอะ ทางผู้ใหญ่ก็ติดต่อกัน หนูยังไม่รู้เลย เมื่อถามว่าตอนนี้คดียังไม่สรุปถ้าออกมาว่าลุงพลนั้นเป็นคนร้ายจะว่าอย่างไรคุณจินตลาตอบว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเหมือนเราทำงานแต่ ก็ไม่ได้มองถึงคดีของลุง ลุงพลนั้นตอบว่าผมเชื่อว่าผลงานที่ผมได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่จิน ไม่ใช่เรื่องที่ไปกระทบกับคดีน้องชมพู่ผมเชื่อว่าพี่จินน่าจะสบายใจไม่น่าจะมีอะไรเป็นห่วงก็ต้องตอบแทนพี่จินตรงนี้ ว่า ถ้าเป็นบทเพลงการร้องเพลง การทำให้คนมีความสุขคือสิ่งที่เรานั้นพยายามจะสื่อออกไปกับบทเพลงถ้าเกิดสิ่งไหนที่ทำแล้วมันไปกระทบกับรูปคดีน้องชมพู่ผมก็จะปฏิเสธทุกเรื่อง
สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่เราจะนำเสนอข่าวล่าสุดนะครับและความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลให้กับท่านได้รับฟังทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับหมอปลาควักเงินร่วมแสนให้กับลุงพลชวนรีวิวนะครับคุณอุ๊บวิริยะห่วงลุงพลไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมสังคม พี่อุ๊บวิริยะหมอปลานะครับลุงพลและป้าแต๋นวันนี้ใช้พื้นที่ของช่องอัมรินทร์ทีวีนะครับในการเข้ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับดูคิวงานให้กับลุงพลโดยการเจรจานะครับเป็นการพูดคุยที่ระบุว่า จะไม่มีการหวังผลประโยชน์นะครับเพียงเข้ามาช่วยเหลือซึ่งพี่อุ๊บนะครับระบุว่าตนไม่ได้จะเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรนะครับ ตนมีทรัพย์สินแล้วนะครับไม่ต้องการแต่ขอเพียงได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับและเข้ามาเพื่อดูแลผลประโยชน์ของลุงพลนะครับ พี่อุ๊บระบุว่า หลังจากตนนั้น ออกมาบอกว่าตนจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะครับตนถูกกระแสว่านะครับ จะเข้ามาหวังผลประโยชน์นะครับ มีการด่าถึง เพศสภาพของตนนะครับซึ่งตนก็ คิดถึงขั้นว่าวันนี้จะมาขอถอนตัวนะครับ ส่วนหมอปลานะครับก็ยืนยันว่าตนนั้นเข้ามาไม่ได้หวังอะไรนะครับ หวังอย่างเดียวคือหวังดีนะครับ วันนี้ก็ได้นำเงินสดนะครับ 75,000 บาทมามอบให้กับลุงพลนะครับ เพราะว่า เป็นงานแรกที่ตนรับมาให้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวป้าแต๋นลุงพลนะครับมีรายได้จะได้รวยๆนะครับพร้อมกันนี้นะครับ หมอปลาได้ลูบหัวป้าแต๋นด้วยนะครับ
หมอปลานะครับทิ้งท้ายว่าพวกตนนั้นมาเพราะรักนะครับไม่ได้มาเกาะอะไรนะครับ เนื่องจากตนนั้นไม่ใช่ปริงที่พี่อุ๊บบอกว่าตนเองไม่ใช่เมียทาซานนะครับเพราะเขาหาว่าตนนั้นชอบโหนนะครับซึ่งก็ยอมรับว่าโหนแต่ตนนั้นพูดจริงทำจริง พี่อุ๊บนะครับได้ให้คตินะครับเตือนใจกับลุงพลป้าแต๋นหลังจากการพูดคุยกันจบนะครับโดยบอกว่าจะสอนดาราศิลปินทุกคนก่อนเข้าวงการ ใจความว่าอย่าลืมคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างอย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดีขอให้เฮงๆรวยๆนายจิรพันธ์เพชรขาวนะครับหรือหมอปลาเปิดเผยว่าปกตินะครับเวลาจะให้กำลังใจลุงพลนะครับก็จะ ผ่านทางน้องไอซ์สารวัตรนะครับเพราะเคยโทรหาลุงพลเยอะนะครับแล้วเขาก็ยุ่งมากส่วนใหญ่ก็ถามถึงสารทุกข์สุขดิบนะครับและความเป็นอยู่เพราะตนนั้นเป็นห่วงยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวนะครับทุกวันนี้นะครับหมายจับลุงพลนะครับไม่ต้องกลัวแล้วนะครับกลัวโดนหมายหัวจะดีกว่านะครับเพราะคนอิจฉาเยอะมาก ตนจึงพยายามให้กำลังใจลุงพลตลอดนะครับอะไรที่ปกป้องได้ก็จะปกป้องตนอยากจะบอกว่าลุงพลไม่ได้ผิดนะครับจะมาอะไรกับลุงพลนักหนานะครับพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเอาเวลาไปทำมาหากินให้ครอบครัวตัวเองดีกว่านะครับ ถามว่า ออกตัวชัดเจนขนาดนี้ว่าอยู่ทีมลุงพลใช่ไหมหมอปลาก็ตอบว่าตนไม่ใช่นักข่าวไม่ใช่ข้าราชการที่ต้องเป็นกลางตนคือหมอปลาเพราะฉะนั้นตนก็สามารถเลือกข้างได้ตนยืนยันว่าไม่ได้เกาะกระแสลุงพลเพราะตนนั้นมาหาลุงพลตั้งแต่แรกๆแล้วช่วงที่หลายคนคิดว่าลุงพลนั้นต้องโดนหมายจับแน่ๆมองว่าลุงพลคือฆาตกรตนไม่ได้เพิ่งจะอยู่กับลุงพล ตอนเขามีชื่อเสียงตอนนั้น ตนยังไม่ได้คิดเลยว่าลุงพลนั้นจะมีวันนี้ได้ ชีวิตเขายิ่งกว่าละครน้ำเน่าเพียงแค่ยังไม่รู้ว่าตอนจบจะเป็นอย่างไรเท่านั้น ตนขอพูดอีกครั้งว่าตนไม่ได้หวังอะไรจากลุงพลนอกจากหวังดีกับเขาและครอบครัวอย่างไรก็ตามนะครับหมอปลายังเผยอีกว่านอกจากวันนี้นะครับจะมาให้กำลังใจแล้วตนก็จะพาลุงพลนั้นไปทำงานด้วยนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับเป็นงานรีวิวสินค้านะครับซึ่งจ้างคู่กันนะครับ ตนและลุงพลโดยค่าตัวของลุงพลนะครับสูงถึง 75,000 บาทซึ่งใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับถามว่าลุงพล รับงานไหมนะครับหมอปลา นะครับรีบตอบกลับว่ารับสิเงินนะไม่ใช่งูแถมเงินยังได้มาแบบถูกกฎหมายอีกด้วย ลูกค้าที่จ้างหนักขนาดนี้ก็คงต้องให้พิเศษ จากความเมตตาของลุงพล ลุงพลได้เดินทางนะครับออกจากอัมรินทร์ทีวีนะครับเพื่อไปถ่ายรายการกับหมอปลานะครับโดยงานที่มาทำนะครับถือเป็นงานแรกนะครับหลังจากการเจรจาตกลงเรื่องการเข้ามาดูคิวงานครับ